ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับ วันนี้ มาเกี่ยวข้าวครับกับทีมงานบ่าวนัดครับ เปลี่ยนปากจาก เปลี่ยนปากเกี่ยวข้าวโพดออกแล้วครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวต่อครับ เปลี่ยนครึ่งวันครับ เดี๋ยวรอทีมงานบ่าวนัดครับกำลังมา วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับไม่เยอะครับ อยู่ข้างในนี้ครับนี่ ประมาณ สองไร่ครับ เดี๋ยวรอทีมงานบ่าวนัดมาครับ ยามเย็นครับ ติดภูเขา เสียงรถมาแล้วครับ วันนี้เมื่อเช้านี้เปลี่ยนปากเกี่ยวข้าวโพดออกครับมาใส่ปากเกี่ยวข้าวครึ่งวันครับมาเก็บงาน สองสาม สามเจ้าแล้วครับเจ้าแล้วไม่เยอะครับเจ้าละสามไร่สี่ไร่ครับ เมื่อกี้นี่เกี่ยวข้าวไร่ไปครับเขตเพชรบูรณ์ มาเก็บเกี่ยวข้าวไร่ไปแล้วครับรกมากไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเมื่อกี้นี้ เกี่ยวข้าวไร่ครับเขตเพชรบูรณ์ข้าวไร่ก็มีนะครับ เยอะเลย บรรยากาศยามเย็นครับ ติดภูเขาเหมือนเดิมครับ มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ ทีมงานครับ เปลี่ยนปากเกี่ยวข้าวแล้วครับนี่ ยามเย็น ไปแล้ว เตรียมตัวลงครับ เอารถลงครับลุยต่อประมาณสามไร่ครับ เป็นไร <laughs> กระโดดลงรถปิดเส้น เอามันคือบอลลงอ่ะ พอแล้ว ช่างบอมกระโดดลงรถครับผิดท่า <laughs> เจ็บขาเลย ยังลกเลยไหม <laughs> พอๆกับเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ช่างบอมร้องโอกเลยครับมองไปดูข้าวแล้ว ลกสูสีกันเลยครับกับแปลงเมื่อกี้ข้าวไร่ มาแล้วครับเอาลงแล้ว เริ่มเก่งแล้วครับนี่เอารถขึ้นรถลงรถได้แล้ว เสร็จภารกิจครับ ต่อครับเกี่ยวข้าว ประมาณสามไร่ครับอย่างลกเลย คนขับช่างบอมมองไปดูข้าวแล้วร้องโอกเลยครับ มันติดภูเขาครับ บรรยากาศอย่างดีเลย นี่ครับข้าวอยู่ข้างล่างนี่ครับ ข้าวไม่เยอะครับประมาณสองสามไร่ครับนี่ มีแต่หญ้าครับ หญ้าล้วนๆ นี่ครับ แต่หญ้าทั้งนั้นเลยครับนี่ ข้าว ครับลงมาแล้ว เจ้าอมตะครับศักดิ์พัฒนา จอด
ทำนาเลาะอย่างเดียวนั่นแหละ
<laughs>
ไม่มา
บนเลยครับจ้างมอมมองข้าวแล้วโอ้โห หญ้าทั้งนั้นเลย แต่ดีครับมันไม่ล้มครับถ้าล้มนี่โอ้โห ไปไม่รอดเลย กลางอุ้มแล้ว นี่ครับดูวิธีการกลางอุ้มครับ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับ เกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับใส่ชุดเกี่ยวข้าวแล้วครับเปลี่ยนปากเกี่ยวข้าว เมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวโพดครับวันนี้เกี่ยวข้าว อีกสองวันไปเกี่ยวถั่วครับ อีกสองวันเดี๋ยวจะเกี่ยวถั่วให้ดูครับนี่คันนี้คันเดียวครับในหมู่บ้านรับหมดครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวถั่วเกี่ยวข้าวโพดครับ คันเดียวครับงานเยอะทั้งปีครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ หญ้าล้วนๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีหนูหรือเปล่าครับเนี่ย ยังรกเลยครับ มีหนูหรือเปล่าวะเนี่ย
มีห่อนงูเหรอ
ดีไม่ล้มเนาะ ยกตู้แล้วครับ ไป ลุยแล้วครับลุยแล้ว ไม่รู้จะมีงูหรือเปล่าครับยังลุกเลย โอ้มีน้ำด้วย โอ้ยอะไรวะ <laughs> มีหนูด้วยครับมีหนูด้วย โอ้ยแต่มันมีน้ำด้วย เจอหนูแล้วครับเจอหนูแล้วกับแก้มเย็นนี้ ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่า ไม่หนูก็งูอะงานเนี้ย <laughs> มีคะน้าเปล่าไม่มีดีกว่า โอ้ <laughs> มีแต่หญ้า นี่ครับ control โดยช่างบอมครับ เจอป่าหญ้าครับ ดูการ control ครับนี่ มีแต่หญ้าครับดูครับสภาพ
เกี่ยวดันครับเกี่ยวดัน โอ้เนาะ ยังอะไรวะ